จากหลักสูตรการขับเคลื่อนกรมสรรพากร สู่องค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 สู่หลักสูตรการส่งเสริมกระบวนการดำเนินงานสรรพากรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานสรรพากรพื้นที่สมุทรปราการ 3 ด้วยการนำกลยุทธ์ D2D มาใช้ ซึ่งในด้าน B Value เป็นกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนกรมสรรพากรคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร ทำให้กรมสรรพากรเป็นสรรพากรคุณธรรม โดยการขับเคลื่อนบุคลากรให้มีความประพฤติในการปฏิบัติงานตรงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของกรมสรรพากร ได้แก่ ด้านซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และมอบใจบริการ รวมถึงการส่งเสริมให้กรมสรรพากรดำเนินงานอย่างมีคุณธรรมและความโปร่งใส เพื่อให้การขับเคลื่อนคุณธรรมอัตลักษณ์ของกรมสรรพากร เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานแสดงเจตนารมณ์และมุ่งมั่นดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมในองค์กร และประเมินผลสำเร็จร่วมกัน นำไปสู่การขับเคลื่อนคุณธรรมอัตลักษณ์ในหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกรมสรรพากร ส่งผลให้ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานสรรพากรพื้นที่สมุทรปราการ 3 ได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2559 ถึง 2565 อีกทั้งยังได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ให้เป็นตัวแทนองค์กรภาคกลาง ร่วมถ่ายทำวิดีทัศน์ยกย่อง ชุมชน องค์กร อำเภอ จังหวัด คุณธรรมต้นแบบโดดเด่น และในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานสรรพากรพื้นที่สมุทรปราการ 3 ได้ประกาศเจตนารมณ์ เพื่อประกาศจุดยืนการเป็นองค์กรคุณธรรมร่วมกัน โดยยึดมั่นหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสา กตัญญู และปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์แห่ของกรมสรรพากร ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มอบใจบริการ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารงานเกี่ยวกับความโปร่งใส ความปลอดจากทุจริตในการปฏิบัติงานของผู้บริหารและบุคลากรทุกคนและทุกระดับ และได้ดำเนินการตามแผนงานตัวชี้วัดร่วม Joint KPI แผนการสร้างความสุข และส่งเสริมความผูกพันองค์กร และแผนการขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรสรรพากรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และตามตัวชี้วัดและเกณฑ์การประเมินองค์กรคุณธรรม คือกิจกรรมถอดบทเรียนจากการดำเนินกิจกรรมในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 และร่วมกันกำหนดคุณธรรมหลักระดับหน่วยงาน คือคุณธรรม 5 ประการ พอเพียงมีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และคุณธรรมอัตลักษณ์แห่ของกรมสรรพากร ซื่อสัตย์รับผิดชอบ มอบใจบริการ เป็นคุณธรรมหลักที่ใช้กำหนด ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำของหน่วยงาน กิจกรรมถอดบทเรียนจากการดำเนินกิจกรรมในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โครงการ Lean and Clean EP 3 โดยหน่วยงานได้ดำเนินการโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรม 5 ประการ ในข้อมีวินัยสุจริต และคุณธรรมอัตลักษณ์แฮดของกรมสรรพากร ในข้อรับผิดชอบ อีกทั้งหน่วยงานได้มีการจัดประชุมรับทราบนโยบาย และติดตามผลการปฏิบัติงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นแนวทางเดียวกันอย่างชัดเจน และติดตามผลการดำเนินงาน และประเมินผลงานของเจ้าหน้าที่ โดยกำหนดจัดประชุมทุกไตรมาสเพื่อให้สามารถได้ดำเนินงานคืนเงินภาษีได้อย่างรวดเร็ว และจะได้เป็นการส่งเสริมสภาพคล่องให้แก่ระบบเศรษฐกิจ กิจกรรมปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำของหน่วยงาน โครงการบุคคลต้นแบบส่งเสริมแฮสสภากรคุณธรรม จากจำนวนบุคลากรข้าราชการลูกจ้างของในสังกัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่สมุทรปราการ 3 ทั้งหมด 19 ส่วนงานจำนวน 185 คน ส่งผลให้ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เกิดบุคคลต้นแบบส่งเสริมแฮสสภากรคุณธรรม ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สมุทรปราการ 3 รวม 19 คน หน่วยงานได้มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรที่ทำความดี จนสามารถเป็นต้นแบบให้กับบุคลากรทั้งหน่วยงานได้ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสอดคล้องกับคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และคุณธรรมอัตลักษณ์แฮดของกรมสรรพากร ในข้อซื่อสัตย์ รับผิดชอบมอบใจบริการ เพื่อการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริม และสร้างมาตรฐานในการปฏิบัติงานให้ข้าราชการลูกจ้างของหน่วยงาน และเป็นการประกาศเจตนารมณ์ การขับเคลื่อนคุณธรรมอัตลักษณ์กรมสรรพากร สู่การเป็นองค์กรคุณธรรม
มุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นกรมสรรพากรคุณธรรม